เนี่ยอาการอย่างเงี้ย ไม่ได้ทราบ
วิดไส้แตก
เอากรอบปีกขึ้นไปดิ โอ้โหลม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  เฮ้ยขึ้นมายังไงดาวเทียมมึงเนี่ย ตำรวจว่ากล้า
เขาเรียกขึ้นเป็น มันไม่เล็กตามตัวเลยนะ
อ้าวดูขึ้นมาข้างในไม่เห็นเลย ลูกเงี้ย นี่เป็นหน้าครับ ท็อปเฮ้ยเมื่อกี้จะไปแกะเขาไหมเหรอ
เสร็จ
ดูดิปะ
ครับ
จะมาหมายกูวันที่กูจะมานั่งคุย เขาบอกว่าเหยียบรถเขาไม่ว่าเหยียบมีเขาแล้วกันปะ
ลันเดอร์มาไกล
อย่าไปเล่นเขามีไม่
ไกลปีก
บ่ายลงไม่ดีบนโต๊ะ
ไอ้นี่ง่ายจัง
เวียเพิ่มอะไรออก
จะลงจัง
เวียต้องไม่ต้องลุกไม่ได้ไม่กล้าครับ เราว่าดิป่า
ฮะ
เรือสปีดกินไม่พอนี่
ย้อนหัวชีดผมว่า
ของเก่าไม่มีพี่ป้าเขาลงอย่างเงี้ย
ยี่ห้ออะไรวะชักกูลืมกี้ลืมดู ชักกูยี่ห้ออะไรเมื่อกี้ลืม
เวอร์สุด
35,000เปล่า
น่าจะ30,000 กว่าเปล่า
ฮะ
น่าจะ30,000 กว่านะ
มันแกล้งติด3,500บอกติดถูก2,500เปล่าไม่รู้ มันบอก25,000ก็ทั้งมามันคิดจะฆ่าแล้วก็เท่ากันมาไหนนะลืมท่าไป